ค่ะ
เรามั่นใจไหม
ไม่มั่นใจค่ะ
โอเค
พลาดตรงนี้แหละ
ถูกต้อง ตอบอย่างมั่นใจพร้อมกัน
ตอบเลย <laughs> เข้าค่ะ
เข้ารอบเปลี่ยนไหม
ไม่ค่ะ ตกรอบก็ได้ค่ะ
อ๋อผู้จัดการทีม
ชื่อ
แกเรต เซาเกต
แล้วเมียเขาชื่อ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่ VegasCafe วันนี้เราอยู่กันในธีมยูโร2024 เช่นเคย EP 2 นะครับ วันนี้พี่ออฟมีเกมให้เล่นมีหลายอย่าง แต่ว่าเราจะเริ่มด่านแรกกันด้วยทดสอบความแม่นยำแบบว่าทักษะการเตะบอลมาดูดิว่า พนักงาน VegasCafe เนี่ยเขาจะมีความแม่นยำในการเตะลูกบอลขนาดไหน ให้แปบอลตรงนี้ให้โดนขวดนะครับผม ของน้องผู้หญิงเดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผู้ชายก็อยู่ตรงนู้นนะแปะ ครับ ใกล้กว่านี้อะไรนะใกล้กว่านี้เลยถุย คนแรกครับผมชื่ออะไรครับ
กี้ค่ะ
กี้คิดว่ามั่นใจไหม ไม่มั่นใจ เตะชน100 บาทโอเคไหมครับ
ถ้าเตะไม่ชน200 บาท
เตะ <laughs> เตะไม่ชนไม่ได้นะครับอ่ะ กี้ครั้งที่หนึ่ง ไม่ต้องแรงนะครับผมพี่ให้สิทธิ์คนแรกเป็นความกล้าให้2 ครั้งเลยคนแรกเป็นคนกล้า เอาเลยครับ ฮึบฮึบ โดน ไม่ต้องเอาอีกครั้งอะที่เดิมอันนี้ให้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 ขออีกครั้งหนึ่งว่าพี่จะดูว่าความยากความง่ายขนาดไหน กี่ครั้งที่สองไป โอเค อย่างนี้เราว่ามันง่ายไหม ไม่ง่ายโอเค แจกน้องกี้ไปก่อน100 บาทนะครับไปคนที่สอง ใครเอ่ย คนที่สองน้องกี้ครับ เมื่อกี้ตรงไหนครับตรงนี้เหรอ โอเคหนึ่งครั้งนะครับชื่ออะไรก่อนมองกล้องก่อน
ชื่อขิมค่ะ ชื่อขิมค่ะ
มั่นใจไหม ไม่มั่นใจโอเค น้องขิม จัดไป เฮ้ย เฮ้ยมัน ร้านนี้มันไม่ธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดามาค่ะคนต่อไปครับเดี๋ยวหา รางวัลน้องขิมก่อน โอเค100 บาทครับ มา โอ้ยทำไม ใช่ไหมตรงนี้ไหมโอเคตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อน ใครคนต่อไปมาหมดแล้วเหรอ ได้ผู้หญิงได้ผู้ชายได้มา <laughs> มา ขอชื่อครับ
แอร์ค่ะ
แอร์สองคนที่ผ่านมาเขาไม่พลาดเลยเรามั่นใจไหม
ไม่มั่นใจค่ะ
โอเค
พลาดตรงนี้แหละ
ถูกต้อง เฮ้ย100 บาทครับ
ค่ะ
โอ้โห3 คนไม่มีใครพลาดเลย ผมละกดดันแทนคนต่อไป ผู้หญิงเราจะวางตรงนี้นะครับเดี๋ยวผู้ชายเราจะไกลหน่อย มา สวัสดีครับชื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ
โอเคมามั่นใจไหม
โอ้โห มั่นใจว่าไม่โดน
ปกติเตะบอลบ้างไหม
ไม่เลยค่ะ
โอเคไม่น่าถามเนาะ <laughs> ไปน้องไม้
แชร์เทคนิคไหม
ปึ๊บปึ๊บโอ้ โอเค ไม่โดนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเกมหน้านะครับ มา ผู้หญิงเราจะวางตรงนี้นะครับแล้วผู้ชายเราจะไกลหน่อยนะ มาเลยครับผมใครยังไม่เตะมาเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิ
โอเคมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจด้วย มั่นใจด้วยโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไรนะครับ มาคนต่อมาเอาผู้หญิงก่อนไหมผู้หญิงให้ครบเลยมา ไม่เข้าไม่โดนไม่เป็นไรนะครับมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วพวกนี้ชื่ออะไรครับ
น้ำทิพย์ค่ะ
โอเคมั่นใจไหม
ไม่
ไม่มั่นใจ ดีแล้วครับถ่อมตัวไปก่อน ฮึบไม่โดนโอ้โหทำไม3 คนแรกเขา ไม่ก็กดดันนะแต่ว่า ดันโดนมา หมดแล้วครับมา ผู้ชายไกลหน่อย ชื่อครับ
ชื่ออิดครับ
มั่นใจไหมอิด
อ่าครึ่งครึ่งแล้วกันครับพี่
ปกติเราเล่นบอลบ้างไหม
ไม่ค่อยเลยครับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยถนัดเนาะโอเค
ใช่ครับ
น้องอิดนะครับคนแรกของผู้ชายไป โอ้โห ห่างไปไกล มา ชื่ออะไรครับ
ชื่อลีโอครับ ลีโอครับพี่
ลีโอมั่นใจไหม
50-50ครับ
50 50 50 50ลีโอบอก50 50ไปลีโอ ดีดีเฮ้ยนี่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  โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว มาน้องผู้ชาย ชื่ออะไรครับ
ปอนด์ครับ
ปอนมั่นใจไหม
ไม่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
10ครับ
10% โอเค รู้เรื่อง 10% ลุยครับ เฮ้ยเฮ้ย ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะมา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  มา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  มา ชื่ออะไรครับ
ชื่อปื้มครับผม
ชื่อปื้ม
ครับ
เคยเตะบอลบ้างไหม
ครั้งสุดท้ายป .4 ครับ
ครั้งสุดท้ายป .4 โอ้โหครั้งสุดท้ายป .4 มั่นใจไหม
50-50 ครับ
โอเค50-50ทำสมาธิแล้วก็ เฮ้ยโอ้ เพื่อนเชียร์ฮะเพื่อนเชียร์เลยนะเพื่อนเชียร์ใหญ่เลย ได้แล้วได้เลยได้เลยตั้งบอลได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาทำได้นะครับ ยินดีด้วยครับ เกมนี้ครบกันยังครับใครยังไม่ได้เล่นมา มาเลยมาเลย มา
ง่ายมาก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเน็ตครับเน็ต
ชื่อเนทเตะบอลบ้างไหม
ไม่เตะเลย
ไม่เตะเลย มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจเลยโอเค เนทรวบรวมสมาธิแล้วก็ลุย เฮ้ย โอเคไหมเข้า หมดยัง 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 มีคนไม่ได้กี่คน กี่คน เยอะเลย เอาอีกสักรอบไหมคนไม่ได้ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ให้อีกรอบให้อีกรอบใจดีใจดี ให้โอกาสคนละรอบมา เตะเตะดีๆขอแค่อย่าโดนฝั่งนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่จะอยู่ตรงนี้ ฮึบฮึบโอ้โห นิดเดียวมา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  มาเลยมาเลยอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ใช่ใช่จุดนี้ครับจุดกลางบันไดใช่ครับ ไปลุยเลยครับ นี่ ยังมามามา รอบแรกใครไม่ได้มาเลยจ้ะมารอบแรกใครไม่ได้มาเลย วางลูกบอลตามสบายเลยเอาที่เราถนัด เฮ้ย โอเคครับ ยินดีด้วยครับ มาสาวๆมาใครยังไม่ได้ ใครอยากแก้ตัวหนุ่มๆมาอีกรอบหนึ่งมา เน้นมาอีกรอบนี้รอบสุดท้ายนะ ยังไม่ได้ มาลูกมา ผู้หญิง อ่ะ รวบรวมสมาธิ ทำรวมสมาธิ แล้วก็เตะลูก โอ้ยนิดเดียว มาเลยมาเลย ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะ เอ้ย โอ้โห รางวัลแตกยินดีด้วยครับมา เลยมา ตรงไหนเอ่ยมาลูก เล็งเองได้เลย <laughs> โอเค เกมที่2เกมใหม่ เดี๋ยวจะให้มาจับ ตรงนี้จะมีรายชื่อประเทศอยู่นะครับ ยูโร2024 ผ่านเข้ารอบประมาณ24ทีมผ่านรอบ24ทีม มันจะมีคะกันทั้งทีมเข้ารอบทีมตกรอบ จับได้ทีมไหนต้องตอบว่าทีมนี้เข้ารอบหรือตกรอบ เอาละมากล้องไม้ใกล้เลยกล้องไม้ใกล้เลยอันนี้มา เดี๋ยวปิดก่อนจะพึ่ง เอางี้ให้เวลา1 นาทีนะให้เวลา1 นาทีดูได้เลยอะ ทันนะ1 นาทีทันนะงานนะ5 4 3 2 1 0อ่ะเก็บมือถือครับเก็บมือถือเก็บมือถือเก็บมือถือเพื่อความสนุกเก็บมือถือเก็บมือถือเก็บมือถือ เก็บมือถือ12 คนโอเคเอางี้ดีกว่าจับคู่ดีกว่า จับเป็นคู่เลย บอกเดี๋ยวรางวัลจะได้ใหญ่ขึ้น อาจจะได้ปรึกษากันด้วย จับคู่กัน ใครอยากเล่นเป็นคู่แรก ใครอยากเล่นเป็นคู่แรกมา คู่แรกชื่อครับ
ชื่ออิดครับ
อิด
ลีโอครับ
ลีโอ คิดว่ามั่นใจไหม
50-50อะครับ
กรรมการดูนะใครเปิดมือถือฟาวนะอ่ะ จับเลยครับ ตื่นเต้นไหม นิดนึงนิดนึง มาเดี๋ยวพี่ออฟเปิด เรามีกี่ทีมนะ6 ทีม6 ทีม6 ทีม คู่หนึ่งถ้าตอบถูก500 บาท ปิดมือถือนะปิดมือถือนะห้ามนะห้ามนะห้ามจับมือถือนะห้ามจับมือถือนะ คำถามถามว่าประเทศเซอร์เบียเข้ารอบหรือตกรอบครับ ตกรอบมั่นใจไหม
ไม่ครับ
ไม่มั่นใจ
เซอร์เบียมั่นใจครับ
ว่า
ตกรอบครับ
ตกรอบโอเคเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ผ่านไปแล้วใครเป็นคู่ต่อไป เอาเลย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 ห้ามเปิดมือถือเลยห้ามจับมือถือเลยคนยังไม่เล่นห้ามเลยมา ขอชื่ออีกทีนึงครับ
ชื่อปื้มครับผม
ปื้ม
ปอนครับ
ปอน ได้ดูยูโรสักครั้งไหมที่ผ่านมา
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
ครับผม
โอเค จะมาดูกันว่าคนที่ไม่ดูยูโรเลย จะตอบได้หรือไม่ได้ ประเทศนี้เข้ารอบหรือตกรอบครับประเทศเดนมาร์ก ปรึกษากันได้ครับผม
เข้าครับ
เข้า
เข้าครับ เข้า
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
ครับ
เป็นคำตอบที่เดนมาร์ก ถูกต้องครับโอเค500 บาทเดี๋ยวมอบรางวัลนะครับ ตายละ มาเลยมาเลย มาครับ คู่นี้
เอ็งกลับแล้วเนี่ย
คู่หูคู่ฮา ชื่อ
ชื่อเน็ตครับ
ชื่อแอร์ค่ะ
ดูยูโรกับเขาบ้างไหม
ไม่ดูเลยค่ะ
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลยมาไม่เป็นไร
ไม่เอาจับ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 
ถ้าไม่ดู ก็50-50แต่ถ้าดูเนี่ยโอกาสตอบถูกสูงนะครับ ประเทศนี้เข้ารอบหรือตกรอบ ประเทศโครเอเชีย โครเอเชีย
ตกรอบ
ตกรอบ หรือเปล่า
อย่านะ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 
ตกรอบไม่มี
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจ มันดูแว่วๆมาว่าตกรอบ
โค
แว่วแว่วแว่ว
โครเอเชียเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะ โครเอเชียเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ500 บาทนะฮะ500 บาทนะคู่นี้นะ เดี๋ยวเรามีละจะยากยิ่งขึ้นจะยากยิ่งขึ้น มาคู่นี้ต้องหันหน้ามาทางนี้ละ จะได้ไม่ให้มองซิกแนวข้างหลัง ขอชื่อครับ
ขิมค่ะ
ขิม
น้ำทิพย์ค่ะ
น้ำทิพย์ดูบอลไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ดูบอล แฟนดูบอลไหม
ไม่มีแฟนค่ะ ดูค่ะ
ดูนะโอเคไม่เป็นไร ถ้างั้นถ้าไม่ดูเนี่ยต้องอยู่ที่ดวงแล้วนะครับ แต่ก็กดดันนิดนึงเพราะเขาตอบถูกหมดเลยนะ ประเทศนี้เข้ารอบหรือตกรอบ16ทีมสุดท้ายครับประเทศตุรกี
ตกรอบค่ะ ตกรอบค่ะ
ตกรอบมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผมโอ้โห ตุรกีเข้ารอบนะครับเสียดายจริงๆ
ไม่เล่นแล้ว
เอามา
ขอชื่อครับ
ไม่ค่ะ
มิ้นค่ะ
ดูบอลบ้างไหมครับ
ไม่ดูเลยค่ะ
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลย
ไม่ดูเลย อ่ะไม่เป็นไร
อ่ะน้องไม้
ดูอ่ะ
มาข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวมีซิกเดี๋ยวมีส่งซิกกันนะครับ ประเทศนี้ เข้ารอบหรือตกรอบยูโร ประเทศ ยูเครน ยูเครน
ตกรอบค่ะ
ตกรอบ
ตกรอบค่ะ
อันนี้เดาหรือว่าจำได้
จำได้อยู่แล้วโอ้โห
จำได้
จิ๊บจิ๊บ
จำได้เปลี่ยนไหม
ตามเพื่อน
เปลี่ยนไหม
ตามเพื่อน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนยูเครนตกรอบ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับโอเค500 บาทนะครับยินดีด้วยมา อันนี้ตกอันนี้เล่นไปแล้วครับ อันนี้คู่สุดท้ายหรือเปล่าครับคู่สุดท้าย ชื่อครับ
กี้ค่ะ
กี้
กี้ค่ะ
กี้ แน่แน่ ดูบอลบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ดู
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ดูโอเคไม่เป็นไร โอกาส 50-50 เป็นการทดสอบความจำ บอสเราจะได้ ภูมิใจว่า <laughs> พนักงานเรา <laughs> ประเทศนี้ตกรอบหรือเข้ารอบนะครับประเทศ มองมาข้างหน้า จอร์เจีย
จอร์เจีย
จอร์เจีย จอร์เจีย5 วินาที
ตกรอบค่ะ ตกรอบ เข้าก็ได้ค่ะ
ได้ครับ มานี่มานี่มานี่มาใกล้มาใกล้เอาใหม่เอาใหม่ตอบให้มั่นใจ มองพี่คนเดียวมองพี่คนเดียวห้ามมองคนอื่น มองพี่คนเดียว มองพี่มองพี่ประเทศจอร์เจียเข้าหรือตก ตอบอย่างมั่นใจพร้อมกัน
ตอบเลย เข้าค่ะ
เข้ารอบ เข้ารอบเปลี่ยนไหม
ไม่ค่ะ ตกรอบก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว เอาสุดท้ายละตอบเลย
ตอบใหม่ได้ไหมคะ
ตอบได้เลยคุยกันก่อน
เข้า
โอเคไหม ปรึกษากันเรียบร้อยนะครับ ตอบพร้อมกันนะเข้าหรือตก1
ค่ะ
2 3
เข้า
เข้า เข้า
เข้าก็ได้ค่ะ
เข้าก็ได้ เป็นคำตอบที่ประเทศอะไรนะพี่ลืม จอร์เจียจอร์เจีย เข้ารอบเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ 500 บาทนะครับได้ครบ เราได้ผู้ชนะกี่คนนะกี่ทีม จะถามคำถาม ใครตอบได้ก็ยกมือแล้วกันนะครับ ไม่ยากไม่ยาก ถามทีมชาติอังกฤษทีมชาติอังกฤษเกี่ยวกับทีมชาติอังกฤษ ทีมชาติอังกฤษ มี โค้ชชื่ออะไรกุนซือชื่ออะไรมา โค้ชทีมชาติอังกฤษมาเลยใครครับ มาหาพี่มาหาพี่ ชื่ออะไรครับ
ปอนครับ
ปอนตอบว่า
แกเรตเซาเกต
อันนี้คือผู้จัดการทีม
อ้าว
ได้ผู้จัดการทีมเกเรตเซาเกต
อ๋อผู้จัดการทีม
ชื่อ
แกเรตเซาเกต
แล้วเมียเขาชื่อ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับโอเคถูกต้องครับผมรับไป500โอเค ก็เรียบร้อย แจกรางวัลครบแล้ว VegasCafe